คุ้มค่ามากที่ได้อดหลับอดนอนดูงานนี้สำหรับงาน PlayStation 5 Showcase ในช่วงตี 3ที่ผ่านมา บอกได้คำเดียวว่าว้าวมาก ถ้าไม่ติดมันดึกผมคงจะได้กรี๊ดหลายเรื่องเลยแหละ แต่สำหรับใครที่ดูไม่ทันหรือดูไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะสำหรับช่วงเกม Comment ในวันนี้ผมจะสรุปให้ฟังกัน เอาเรื่องแรกเลย เรื่องที่ชาวโลกอยากรู้มากที่สุด นั่นก็คือวันวางจำหน่ายและก็ราคาของเครื่อง PlayStation 5 ราคาสำหรับเครื่องที่เล่นแผ่นไม่ได้จะอยู่ที่ราคา 399 ดอลลาร์ ส่วนราคาแบบที่เล่นแผ่นได้จะอยู่ที่ 499 ดอลลาร์ และเครื่องจะวางขายพร้อมกันทั่วโลกในวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้ เตรียมเงินเตรียมบัตรเครดิตติดต่อโรงพยาบาลขายไตรอไว้ได้เลย คือมันถูกมากเลยนะคอนโซลยุคนี้ถูกเวอร์อะแต่ก็น่าเสียดายที่เขาไม่ได้โฆษณาถึงประสิทธิภาพหรือว่าลูกเล่นของตัวเครื่องให้ดูกัน แต่เดี๋ยวก็คงมีข่าวเร็วๆนี่แหละ ยังไงก็รอรับชมกันได้เลย เรื่องต่อมาก็คือเกมที่เขาเอามาโชว์ มีทั้งเกมเก่าจากงานครั้งที่แล้วแต่ว่าเอามาโชว์มากขึ้น และก็เกมใหม่ที่โคตรพ่อโคตรแม่น่าตกใจ ไม่คิดเลยว่าจะมาไวขนาดนี้ ผมจะไล่ให้ฟังแล้วกันว่ามีเกมอะไรบ้าง Final Fantasy ภาค 16 เปิดตัวมาตามที่ลือกันเอาไว้ Spider-Man Miles Morales สำหรับเกมนี้มีโชว์ตัวอย่าง gameplay ด้วยนะ ซึ่ง gameplay ของมันถือว่าน่าสนใจมาก Hogwarts Legacy สำหรับแฟนซีรีส์ Harry Potter น่าจะถูกใจสิ่งนี้ เห็นแว็บแรกขนลุกเลย ไม่คิดว่าเขาจะเอาซีรีส์นี้กลับมาทำเกมอีกครั้ง Call of Duty Black Ops Cold War โชว์ศักยภาพของ gameplay ให้เห็นกันแบบเต็มที่ ก่อนที่จะได้เล่นกันในเดือนพฤศจิกายนนี้ แต่ยังก่อนเกมเปิดอัลฟาให้ลองเล่นกันในวันที่ 18-20 นี้ด้วย แต่เฉพาะประเทศเยอรมันกับญี่ปุ่นหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ เรื่องนี้ใครทราบก็บอกผมทีนะ Resident Evil Village โชว์ให้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างของตัวเกมที่น่าสนใจมาก แต่ว่าน่าเสียดายที่ไม่ได้เห็นการโชว์ gameplay เลย แต่โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจ Deathloop เกมแนว FPS ที่ผสมความเป็นแฟนตาซีเข้ามา เป็นอีกเกมหนึ่งเลยที่น่าสนใจมาก คิดว่ายังไงเกมนี้ผมก็ไม่น่าพลาด Devil May Cry 5 Special Edition ได้เล่นเวอร์จิลกันสักทีนะสำหรับคนที่เล่น mod มานานสำหรับตัวนี้ก็น่าจะเป็น DLC แหละ Overworld Soulstorm เกมนี้ผมไม่ค่อย get แฮะว่าเป็นเกมแนวอะไร แต่มุมกล้องเนี่ยจะเป็นแบบด้านข้างแบบ Side Scrolling ตัวเกมจะเป็นเกมแนวเอเลี่ยนอ่ะ อันนี้เดี๋ยวก็รอดูกันว่าเป็นเกมแนวไหน Demon Souls หนึ่งในเกม Soul ที่ผมอยากเล่นมากที่สุด และมันมาในรูปแบบรีเมคซึ่งโคตรน่าเล่นเลย ยังไงเกมนี้ผมก็ซื้อ Fortnite ที่ยังไงก็ยืนยันว่าจะลง Play 5 แน่นอน ถึงกูจะถูกตัดออกจาก Apple แต่กูก็ยังได้ลงใน Play 5 โว้ย Epic ไม่ได้กล่าว และเกมสุดท้ายที่ไม่ได้โชว์อะไรเลย โชว์แค่โลโก้ แต่เชื่อเหอะ สาวก PlayStation กรี๊ดกันทุกคน นั่นก็คือ God of War Ragnarok อันนี้คือพีคสุดแล้ว ไม่คิดเลยว่ามันจะมาไวขนาดนี้ อีกเรื่องที่เขาเอามาโชว์ก็คือ PlayStation Plus สำหรับ PS5 เหมือนเขาจะโชว์ว่าเกมไหนบ้างจาก PS4 ที่สามารถรันบน PS5 ได้ เท่าที่เห็นก็จะเป็นเกม Exclusive แนวหน้าพวก God of War Uncharted 4 Bloodborne อะไรพวกเนี้ย และก็เกมยอดฮิตอย่างพวก Battlefield 1 Resident Evil 7 คือจริงๆเนี่ยมีเยอะเลยแหละ ลองไปดูวิดีโอตัวเต็มกันดู แต่สำหรับเกมพวกนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะเปิดให้เล่นฟรีสำหรับสมาชิก ซึ่งถ้าจริงก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าซื้อเครื่องมาแล้วจะไม่มีเกมเล่น อันนี้ก็มารอดูเขาประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีก็แล้วกัน ก็ประมาณนี้สำหรับวิดีโอตัวนี้ ไง คุ้มค่าไหมสำหรับการรอคอย ยังไงผมโดนแน่ๆอ่ะ Play 5 เนี่ย เพราะทั้งเครื่องทั้งเกมมันโดนใจเหลือเกิน ส่วนจะโดนเครื่องไหนเดี๋ยวว่ากันอีกที หวังว่าวันวางจำหน่ายเนี่ยน่าจะมีเครื่องให้ซื้อนะ ส่วนข่าวเพิ่มเติมจากนี้ก็รอดูกันว่าเขาจะประกาศอะไรกันออกมาอีก โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็ประมาณนี้ ต้องขออภัยด้วยที่เสียงในวิดีโอตัวนี้มันฟังดูง่วงมาก เพราะเวลาในตอนนี้คือ ตี 50 นาที นี่คือเวลาที่ผมทำวิดีโอตัวนี้ ก็นะ อยากรีบทำออกมาให้รับชมกันเร็วๆ ยังไงก็ฝากสนับสนุนโดยการกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กันเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่จะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปนอนก่อน สวัสดีครับ